สวัสดีค่ะ นาอรนาค่ะ จากบริษัท ARM CORPORATION จำกัดค่ะ วันนี้นะคะ นาก็จะมาสอนวิธีการปรับเปลี่ยนโหมด Key Switch 5 ทางนะคะ Key Switch 5 ทางนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือมีเปิดประตูครึ่งบานค้าง เปิดประตูเต็มบานค้างนะคะ แล้วก็เข้าได้ด้านเดียวนะคะ แล้วก็ล็อกบานประตู แล้วก็อันสุดท้ายคือเป็นออโต้เข้าและออกได้นะคะ ก็คือจะมีวิธีการปรับเปลี่ยนโหมดยังไงนะคะ ไปรับชมคลิปจากวิศวกรได้เลยค่ะ
นี่ครับ key switch 5ทางของประตู auto door นะครับ อันนี้จะมีกุญแจให้2ดอกนะครับ เราบิดได้5ทางนะครับ อันนี้ อันแรกคือล็อกนะครับล็อกในที่นี้คือล็อกประตูครับ ล็อกประตูเราไม่สามารถเข้าออกได้นะครับ อันที่2อันนี้คือออกทางเดียวนะครับ คือออกได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถเข้าได้ อันที่3อันนี้คือ auto เต็มบานนะครับ auto เต็มบานก็คือเหมือนเราสามารถเราติดเรดาร์อยู่นอกใน เราติดเซ็นเซอร์เข้าออกครับ เซ็นเซอร์เข้าออกนอกใน อันนี้ประตูก็จะเปิดเต็มบานนะครับ เต็มพื้นที่ที่ จะเปิดได้นะครับ อันนี้ เซ็นเซอร์เข้าออกครึ่งบานนะครับ สมมุติเราบานใหญ่ๆ เราอยากเปิดให้ประหยัดแอร์นะครับ อันนี้เปิดครึ่งบาน ขวาสุด จะเป็น เปิดประตูค้างนะครับ เผื่อเอาไว้ขนของ เดี๋ยวเราดูการทำงานนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้เป็นออโต้เต็มบานนะครับ นี่ครับออโต้เต็มบาน พอเราเดินไปโดนเซนเซอร์ ประตูก็จะเปิด แล้วจะปิดปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะบิดไป ออโต้ครึ่งบานนะครับ อันนี้เป็นออโต้ครึ่งบานแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จะเปิดครึ่งหนึ่งของตัวเมื่อกี้นะครับ แล้วพอสัญญาณมันหายประตูก็จะปิดไปปกตินะครับ ออโต้ครึ่งบานจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเปิดได้ทางเดียวนะครับ นี่ครับเปิดได้ทางเดียว ก็คือเราจะสามารถออกได้อย่างเดียวแต่ผมจะเข้าไม่ได้นะครับ อันนี้จะเข้าด้วยเครื่องสแกนนะครับ นี่ครับไม่สามารถเข้าได้นะครับ แต่โหมดนี้ยัง พองัดได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปครับจะเป็นโหมดล็อกนะครับ ผมบิดไปที่ล็อก พอเราอยู่โหมดล็อกปุ๊บ ประตูของเราจะล็อกเราไม่สามารถออกได้หรือว่าเข้าได้ และอันนี้ประตูของเราจะมีตัวล็อก อยู่ที่บานประตูนะครับไม่สามารถง้างได้นะครับ โอเคครับจะเป็นประมาณนี้ครับ
ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับคลิป Key Switch 5 ทางค่ะสำหรับคลิปนี้นาขอตัวลาไปก่อนขอบคุณค่ะ